สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 20 กันยายน 65 เนาะ เช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 1 กับ 3 นะคะ ก็ 0 0 0 1 0 3 0 5 0 7 0 8 8 0 8 1 8 3 8 5 8 7 8 8 3 1 0 0 8 1 5 8 3 3 8 1 0 3 3 กลัวมันจะมา 030 จังเลย อย่าลืมกลับ 0330 เด้อเลขที่เราให้จับคู่ซื้อนะคะ 0880 0110 0330 8338 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 7 กับ 5 0 กับ 2 70 71 72 73 75 77 79 50 51 53 57 58 59 970 705 052 200 305ที่จี005 นี่แหละ แต่เราเขียนทับไปนะ 305 กับ 005 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เราควรสลับกันออกจังเลย หรือว่าเช้าจะเข้า ทั้งเช้าทั้งบ่ายก็ไม่รู้นะ จับคู่ซื้อเอานะคะ เช้าซื้อบ่ายบ่ายซื้อเช้าเด้อ 4 ตัวกับ 4 ตัวนี่นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางเนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ